ค่ะ
ค่ะ
พบกับฟ้าพิมพ์ Channel ค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน
กับ พิม Channel ค่ะ
นี่เลยค่ะยำทะเลรวมจ้ะแล้วก็มี กุ้งนึ่งจ้ะแล้วก็ อ่อมอีกะปูนะคะ ผักก็จะมีสะเดาลวกค่ะ บักแตงแล้วก็สลัดกรอบจ้ะ มากินกันเลยค่ะพี่น้อง
ขอกิน
<laughs>
ขอกินกุ้งหน่อยไหม
วันนี้น้องฟ้าขอกินด้วยหน่อยเพิ่นว่า จิ้มเลยลูกถึงไหม เถิบเข้ามาอีกเลื่อนเข้ามาอีก น้องฟ้าจัดการเลย แม่จะกินข้าวแม่หิวข้าว
อืม
อ่อมกะปูค่ะพี่น้องเพิ่นเอามาให้โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ อืม กะปูมาตะบุรีรัมย์พุ่นเด้ค่ะนี่มาตะไกลค่ะกะปู
แม่อันนี้จิ้มได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ปะ จิ้มนิดนิด อืม
ห้องท้องกันแล้วค่ะพี่น้อง เอาขาลง โดนๆได้กินเทื่อแซ่บๆค่ะ อ่อมกับปูก็ได้
จิ้มไปอันหนึ่ง รู้สึกว่ามันเผ็ดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราบ่ขมเลยค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ลวกค่ะ
สะเดา จ้ะ
ว่านหิวแห้งค่ะบ่ได้ลวก อืม ชิมยำจะข้ามกันพี่น้อง มีมะเขือเทศหน่อยมาแกมน้ำนะคะ อืม คำแรกชิม สีคือเป็นแต่จวด อืม แซลมอนค่ะ
ย้อนของคำเลยนะ
อืม อืม ขอสดเอาซะแล้วค่ะ
มีปลูติดมาด้วย
อืมมันเผ็ดลูก
ปลู เดี๋ยวหนูเพิ่งกินแครอทกับ กับอันนี้ไปเองเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย เพิ่งจะกินแบบหยกๆ
อืม อืมมาแสบแต่ออมกับปูกันเลย <laughs> เที่ยวส้นตะสอกกันค่ะ สอกท้องกันอยู่เรื่อยค่ะแม่กับลูก อืม หนึ่งคำเลย อืม อร่อยไหมคะ สุดยอด สุดยอด กินหอดบานเฮาเด้พี่น้อง กินอ่อมมีกระปูก็ได้แซ่บค่ะ ขอบคุณพี่น้องทางบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นออมมาสู่กินค่ะ แล้วดาวก็แซ่บแซ่บบ่ขม
เอาคุ้มค่าเลยเถอะ ที่สุดท้าย เลยจ้ากินไป กินไป หยดหยดน้ำกินกินไป สอดเปื้อน
บ่ายสองเลยค่ะเนี่ยพี่น้อง บ่ายสองเพิ่งจะได้กินข้าว เสาเตียงแรกค่ะ ใส่กันเลย
อืมอืม
เป็นไงคะ อ๋อ
อืม
กุ้งหมดแล้ว
ใช่
<laughs> กินน้ำลูก กินน้ำ
บริกินจิ้มเยอะๆเพราะว่ากูมันเหลือตัวสุดท้าย
อืม กินน้ำเลยค่ะ
จิ้มอันนี้รัวๆ
อืม
อุ๊ย น้ำลอยสัตว์
แซลมอนค่ะพี่น้อง
อืมสงสารตัวเองเหลือเกินที่ไม่ได้กินแซลมอน อืมเดี๋ยวจะลองกินดูนะเอาจริง
มันเผ็ดลูกมันเผ็ด
แครอท อืมใช้ได้อยู่ ขอยืมนี่หน่อย
อืม เก่งมากเลยค่ะ กินได้ทั้งแครอทได้ทั้งสลัดเลย
แหว่ง แหว่งยังกับเหมือนถูนอนกินเป็นเป็นห้าตัว
กินแตง ดีค่ะ แล้วไปล้างมือ
ขอกินอีกนิดนึง
ขอกินอีก
นิดนึง แค่ชิ้นเดียว สวัสดีค่ะ
ทำดีๆ ทำสวยๆ สวัสดีค่ะ หมดแล้วค่ะพี่น้อง พิมพ์ฝากไว้ในเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ กินยำทะเลรวมนะคะ กับอ่อมอีกะปูนะคะ ฝากพี่น้องไว้ในเด้อค่ะ fapim channel ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ